ปฏิจจสมุปบาท สิบสอง องค์ที่สี่ นามรูป หรือขันธ์ห้า หรือวิถีจิต สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หลายๆท่านก็คงจะคุ้นเคยกับคำว่า นามรูป หรือขันธ์ห้ากันมาแล้ว ขันธ์ห้าได้แก่ รูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ นามรูปจะเกิดขึ้นมาได้ เพราะมีวิญญาณขันธ์ไปรับรู้รูปและรับรู้นามต่างๆนั้น นี่เรียกว่า เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป ส่วนข้อความที่กล่าวว่า เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เนื่องจากว่า นามรูปที่เกิดขึ้นมานั้น จะทำหน้าที่เป็นอายตนะภายนอกหก เมื่อมีอายตนะภายนอกหกเกิดขึ้น ก็ต้องมีการไปรับรู้อายตนะภายนอกหกนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่ไปรับรู้อายตนะภายนอกหกนั้น ก็คือวิญญาณขันธ์ ซึ่งวิญญาณขันธ์ที่จะไปรับรู้อายตนะภายนอกหกนี้ ก็จะตั้งอยู่ที่อายตนะภายในหก อายตนะภายในหกที่มีวิญญาณขันธ์ไปรับรู้อายตนะภายนอกหก ดังนี้ ประสาทรูปห้าที่มีวิญญาณธาตุตั้งอยู่ ไปรับรู้รูปธรรมเจ็ด คือ หนึ่ง ตา มีจักขุวิญญาณตั้งอยู่ ไปรับรู้ภาพ สี แสง สอง หู มีโสตวิญญาณตั้งอยู่ ไปรับรู้เสียง สาม จมูก มีฆานวิญญาณตั้งอยู่ ไปรับรู้กลิ่น สี่ ลิ้น มีชิวหาวิญญาณตั้งอยู่ ไปรับรู้รสชาติ และ ห้า ผิวหนังกายสัมผัส มีกายวิญญาณตั้งอยู่ ไปรับรู้สิ่งสัมผัสกาย คือ ธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุลม รวมแล้วมีประสาทรูปห้า ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น และผิวหนังกายสัมผัส และมีวิญญาณธาตุไปรับรู้อารมณ์จากรูปธรรมเจ็ด ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส ธาตุดิน ธาตุไฟ และธาตุลม หรือเรียกว่าวิสยัปรูป จะเห็นว่านามรูป หรือขันธ์ห้า หรือวิถีจิตนี้จะเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา การเกิดขึ้นของขันธ์ห้า ก็คือ การที่วิญญาณขันธ์เกิดขึ้นมารับรู้อารมณ์ต่างๆ คือเกิดวิถีจิตขึ้น การดับไปของขันธ์ห้า ก็คือ การดับไปของวิถีจิต เมื่อวิญญาณขันธ์ไปรับรู้อารมณ์ใหม่ เกิดวิถีจิตใหม่ขึ้นมา นั่นแสดงว่าวิถีจิตดวงเดิม หรือขันธ์ห้าเดิมนั้นดับลงไปแล้ว เนื่องจากว่าวิญญาณขันธ์จะรับรู้อารมณ์ได้เพียงขณะจิตละหนึ่งอารมณ์เท่านั้น การที่ไปรับรู้อารมณ์ใหม่ได้ แสดงว่าอารมณ์เก่าได้ดับลงไปก่อนหน้านั้นแล้ว ต่อไป อายตนะภายในที่หก คือ จิตใจ หรือ มนายตนะ มีมโนวิญญาณธาตุตั้งอยู่ รับรู้ธรรมารมณ์ ซึ่งธรรมารมณ์ได้แก่ ประสาทรูปห้า สุขุมรูปสิบหก จิตแปดสิบเก้า เจตสิกห้าสิบสอง นิพพานและบัญญัติ จะเห็นว่ามโนวิญญาณธาตุ ตั้งอยู่ที่จิตใจ และวิญญาณธาตุตั้งอยู่ที่ประสาทรูปห้า ขอความสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านครับ